ไอ้ทริปนี้เป็นทริป แอบมาพายหนีมาเที่ยววงเล็บหนีเมียนะฮะ ก็มีอาจารย์อมรนะครับอาจารย์อมรนี่มาจากชลบุรีฮะ ก็ร่วมเราทริปแรกขอบคุณมากครับแล้วก็พี่หมอ นะครับแล้วพี่ยศนะครับ
เราไม่หนีเมียนะวันนี้เรา
อันนี้ผมนะครับ
หนีโควิดมา
คือต้องบอกว่าเราพายกันแบบ New Normal ครับก็คือเรามีทั้งหมด4ลำนะครับ อันนี้เรือของพี่อมร อันนี้พี่หมอเอา .65 ประลองเจ้าพระยาทริปแรกเลย
ใช่ครับ
นะครับวันนี้ผมเอาขอยืมเรือ ลูกสาวผมน้องหลินนะฮะเอาตัว .65 เหมือนกันนะครับพี่ยศเอาตัวล่องยูมาครับนะครับ เราคืนนี้กำหนดการคร่าวๆนะครับตอนนี้ประมาณ9 โมงนะเราก็ไม่เร่งรีบอะไร เราจะพายย้อนเจ้าพระยาไป ประมาณ16 กิโลนะครับหมายแรก7 กิโล เราจะแวะที่วัดไซนะครับก็ไปเยี่ยมชุมชนแล้วก็ไหว้วัดโบราณนะครับที่มีโบสถ์แล้วก็มีต้นไทร เดี๋ยวไปติดตามกันนะครับที่เราสวนน้ำเนี่ยก็ถือว่าไม่แรงมากครับ ดูจากเรือพี่อมรเนี่ย speed ก็ยังถือว่าทำได้สบายๆนะครับ เรือพี่ยศอยู่นู่น ดูจากกระแสน้ำที่เราจอดเฉยๆเนี่ย ก็ยังถือว่ายังพัดเรือเราไม่ไหลเท่าไหร่นะครับ <coughs> ก็ อากาศท้องฟ้าวันนี้ก็ ค่อนข้างครึ้มๆอะครับ อบอ้าวนิดหน่อยแต่มีลมอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยลมค่อนข้างเย็นนะครับ น้ำจะเห็นเศษว่าน้ำก็ใสเย็นสบายสะอาดนะช่วงนี้เป็นน้ำที่สะอาดมาก กระแสน้ำที่เราพายย้อนไปนะครับ ขณะที่เราจอดเรือนิ่งๆนะครับมันก็มีไหลถอยบ้างแต่ว่าดูจาก สปีดน้ำที่ไหลเนี่ยผมว่าน่าจะมีอยู่ประมาณสัก 3-4 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ธรรมชาติก็ข้างหน้าก็จะเป็นฝูงนกอะฝูงนกพิราบนก กระยางอะไรเงี้ยมาเล่นน้ำมากินน้ำกัน ก็เป็นธรรมชาติริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ คือเราต้องสัมผัสด้วยเรือ ผมว่าแล้วก็อากาศก็ สูดได้เต็มปอดสบายๆนะครับ เรา แวะพักกันแป๊บหนึ่งครับก็อยู่บนเกาะกลางน้ำ นะครับแล้วก็ เราเห็นขอนไม้ อันสวยงามนะครับ เราก็จะเป็นแลนด์มาร์คของเรา ถ้าหวังว่า สมาชิกมาแล้วเจอขอนไม้อันนี้ก็ถือว่า แต่ว่าเป็นจุด checkpoint เป็นจุด checkpoint เป็นจุด checkpoint ขอนไม้เหมือนกันนะครับ ข้างหน้าเราเนี่ยอีกกิโลเดียวก็ถึงวัดละ
ถ่ายรูปหน่อยครับ action หน่อย
นะขอนไม้ศักดิ์สิทธิ์ของไม้ ขอนไม้ของผู้เฒ่า ขอนไม้ผู้เฒ่าครับ ข้างหน้าที่เห็นอยู่เป็นสะพาน ตรงนู้นนะครับถึงแล้ววัดไทรครับ เดี๋ยวเราแวะที่นี่ วิถีชาวบ้านแถวนี้ก็ยังทำ เขาเรียกประมงพื้นบ้านอะลงแหลงข่ายประเภทนั้นนะครับ เรามาถึงหมายแรกครับจากจุดสตาร์ท7 กิโลได้ครับ ก็พายกัน กินลมชมวิวมาประมาณ2 ชั่วโมงนะครับ พักด้วยอะไรด้วย จุดนี้ก็เป็นจุด เป็นวัดไทรฮะก็จะมี unseen ในโบสถ์เดี๋ยวไปดูกันแล้วกันนะครับ เราก็จะแวะทานข้าวที่นี่เลย เราขึ้นมาบนวัดแล้วฮะ เดี๋ยว ไปดูที่ว่าวัดมีอะไรทานบ้าง วันนี้ผมมาหาข้าวกินไม่มีข้าวมีกล้วยกับข้าวเหนียว ร้านข้าวเขาไม่ขายแล้วเนาะ
มันไม่ค่อยมีคนนะครับ
วันนี้วันเสาร์นะหิวด้วยเนี่ย นี่เรามาที่วัดไทรนะฮะ เดี๋ยวเรามาไหว้พระ เที่ยวแบบ New Normal ครับ ก็หมายแรกของเราที่จะพามาก็เป็นที่วัดนี้แหละครับ เป็นวัดไทรฮะ เป็นโบสถ์เก่านะครับ ก็จะมีต้นไทรประคองโบสถ์อยู่ ก็เป็นอันซีนของ อำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีอันหนึ่งนะครับ น้อยคนที่จะรู้ ก็สำหรับทริปนี้เราพักกลางวันกันตอนบ่ายโมงประมาณบ่ายโมงใช่ไหมครับ ที่ร้านอาหารตรงวัดละนามมั้งวัดละนามใช่ไหมครับ ละนามวัดละนาม โชคดีเจอร้านส้มตำ กับ
ส้มตำเจ๊สาว
เจ๊เสาไม่ใช่เสาไม่ใช่เสาปูนนะครับเสาไม้ดูตัวซะก่อน มั่นคงมาก
เจ๊สาวของโอท็อปอินบุรีนะจ๊ะ
อ๋อโอท็อปอินบุรี โอเค
ขนมเบื้องยวนโบราณ
หนมเยื่อหนมเบื้องยวนโบราณคนขายคือยังไม่โบราณเพราะลูกสาวนะถ้าแม่ขายอาจจะโบราณก็ได้ แล้วก็มีน้ำตกน่าทานนะแล้วก็ ส้มตำนะฮะตอนนี้เราเหลือสมาชิกอยู่3 คนนะพี่อมรพี่หมอแล้วก็ผมนะครับพอดีพี่ยศ มีอาการเจ็บที่ไหล่ซ้ำซ้อนก็เลยขอตัวกลับไปก่อน นะครับ
ใส่น้ำจิ้มอยู่
หลังจากทานอาหารกลางวันกันแล้วนะครับ ก็ เริ่มออกเดินทางตอนนี้ประมาณ2 โมง พี่อมรกับพี่หมอนะครับอยู่ข้างหน้านะครับ จุดหมายของเราอีกประมาณ6 กิโลฮะถึงที่พัก Camping คืนนี้นะครับ ก็ พายมาได้อีกสักระยะหนึ่ง ชาวประมงที่นี่ที่ผมถามเนี่ยหาปลาเนี่ยไม่ค่อยมีปลาเลย นะครับ เพราะว่าน้ำมันลดบางช่วงเนี่ยเราเดินข้ามเจ้าพระยาได้เลยนะ นี่เจอพี่เขาหาพวกโลหะริมแม่น้ำเจ้าพระยาเสียงได้ยินเสียงไหมแอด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  หมายความว่าได้ยินเสียงมันตืดยาวไงพี่มันจะมี
มันอ่านค่าตัวเลขเอาครับ
อ๋อ นี่เห็นไหมเป็นวิธี ก็บอกว่าบางทีเจอเหรียญ
เนี่ยครับ
อันนี้เจอ
เป็นตะกั่ว
ตะกั่วตกปลาแหละ ก็เป็นตะกั่วที่เขาตกปลาแหละอันนี้ก็จริงๆหาได้เยอะก็ไปชั่งกิโลขายได้นะเนี่ย
ได้แต่ตะกั่ว
แต่ตะกั่วส่วนมากบางทีก็จะเจอเหรียญเจออะไรอ่ะ
ครับ
นะฮะ ข้างหน้าก็ที่ตามมาก็เป็นพี่หมอ กับพี่อมรนะครับ ตอนนี้เวลาก็ประมาณ3 โมง แล้วก็ใกล้ถึงจุดพักแล้วฮะ ก็ ข้างหน้าเป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาช่วง อำเภอสรรพยาของจังหวัดชัยนาทนะฮะ เป้าหมายเราคือโค้งหน้าลิบๆฮะ
พอพี่ลุกแล้วมันเบา
เราถึงจุดหมายกันแล้วนะครับ พี่อมรเป็นไงบ้างครั้งแรกเจ้าพระยา
เอาเรื่องฮะเอาเรื่องอยู่
<laughs> เอาเรื่อง คือระยะทาง 16-17 โลเนี่ย ย้อนน้ำเนี่ยมันไม่ธรรมดานะคือ speed ที่เราอัดไป8เนี่ย มันจะตอบสนองมาประมาณ สัก3 ถึง 4นะครับ พี่หมอยังสบาย พี่หมอก็โดดเล่นน้ำกลางทางไปรอบแล้วร้อนมากครับวันนี้ ค่อนข้างร้อน กงอันนั้นคือวัดสะแกนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะกางเต็นท์กันบริเวณ เนี่ยแหละครับเป็นเกาะของเราแล้ว
ดีแล้วที่ไม่เอาซับมา ซับมาลองอะ
<laughs>
แบบพายัด
คือถามว่าโหดไหมก็มันโหดเพราะว่าวันนี้มันร้อน
มันไม่ใช่มันร้อนแล้วมันก็ทวนน้ำ
แล้วมันทวนน้ำตลอดแล้วก็ความเร็วน้ำขนาดนั้นที่เราเห็นไหมความเร็วน้ำผมว่า4
มันไม่ใช่ 2 3นะ
<laughs> ประมาณ4 ใช่ไหม
ผมว่า 4 5
<laughs> แล้วเราย้อนมาเนี่ยเราต้องใช้พลังประมาณ8
ใช่
ถึง 9นะ
ก็คือเราไอความเร็วเดินทางเราเนี่ยประมาณ3 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แสดงว่าเราต้องอัดประมาณ9
ฮะเพราะฉะนั้น พูดง่ายว่าความเร็วที่เราพายจริงเนี่ยนะ มันก็จะอยู่ประมาณ 7 ถึง 8แต่พรุ่งนี้เราขากลับเนี่ยเราเบิ้ลนะ
อ๋อ
7 8 บวกกับอีก 3 4เนี่ยก็เป็น 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ้โหพรุ่งนี้เราจะ speed ฮะ พรุ่งนี้เราจะ speed
ที่บอกว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวานพรุ่งนี้
คือ เหตุที่ผมชอบแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมฮะ คือแม่น้ำคือมันใสพี่หมอแล้วก็มันจะเป็นเรื่องที่เรายังอาบน้ำได้
รู้แต่ว่าผมโดนปลาตอดเมื่อกี้ ที่ตอนว่ายน้ำ
จ้ะ
ทีนี้ทางอาจารย์ก็บอกว่าเป็นกุ้ง
เข็มเปล่า
น่าจะเป็นกุ้ง
ฮะ
เพราะว่า
ก็บอกเป็นกุ้ง
มัน
โอ้ถ้ากุ้งตอดผมนี่ผมดีใจนะ
ก็ happy ดีครับเหนื่อยแต่ว่ามาถึงเส้นชัยแล้วก็มีความสุขครับ ตกลงมีความสุขไหมพี่อมรมีความสุขยิ้มหน่อยดิพี่โอ้โหเต็มใจหน่อย
ให้หายใจแป๊บนึง
ตะ
<laughs>
แต่ยังไงเดี๋ยว
คริวกิน
เจอคิวกิน
ดูทำเลเราดีกว่า
ตะคริวกินแขน
ดูทำเลผมก่อนนะครับก็คือเราจะกางเต็นท์บริเวณนี้นะครับกลางเกาะ
ดูทำเลดูเรือเราก่อน
ตรงนี้เลยแล้วที่จริงจุดนี้จะกลายเป็นจุด mark camping ของเราได้เลย ข้างบนก็เป็นวัดเราสามารถขึ้นไปใช้ห้องน้ำห้องท่าได้นะครับเดี๋ยวเจอกัน จะจัดทริปมือใหม่ จะถัดทริปมือใหม่หัด camping นะฮะแต่ต้องไปฝึกพายทวนน้ำก่อน17 กิโล
ไม่ผมว่าถ้าจะจัดจริงอะจัดตามน้ำไปทาง หลังเขื่อนมาเลย หลังเขื่อนมาเนี่ยไปถึงนู่นเนี่ยสบายๆแล้วมาพักที่กลางทาง
โอ้มันต้องแบกโอ้ยมันต้องโหดๆหน่อยมันจะได้มีความสุข
โอ้ยชีวิตเรามันก็ลำบากอยู่แล้วนะ
<laughs>
จะหาอะไรลำบากขนาดนั้น
นู่น วันหลังปล่อย ไปปล่อยหลังเขื่อนน่ะ
หลังเขื่อนแล้วมาดีกว่านะ
<laughs> ได้จะได้
เรามาถึงตรงนี้ประมาณสัก15 กิโล
ชะลอถ่ายรูปเลยบ้าง
ก็เรากันช่วยเตรียมทำคลับเฮาส์ก่อนฮะศูนย์กลางตรงกลาง กำลังมาถึงก็ เตรียมจัดการเรื่องเต็นท์เรื่องอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวก็ออกไปหาอะไรกิน นะครับตรงเดี๋ยวผมพายเรือไปซื้ออาหารอยู่ตรงนู้น